การันตีมาตรฐานคุณภาพและความปลอดภัยด้วยปลั๊กพ่วง Panasonic ที่ได้รับการรับรองมาตรฐานมอก.ในส่วนของฝาครอบผลิตจากพลาสติก ABS และตัวเต้ารับทำจากวัสดุแข็งแรงอย่างยูเรซินที่มีคุณสมบัติทนทานต่อความร้อนสูงและไม่ลามไฟ อีกทั้งสายไฟหุ้มฉนวนป้องกันกระแสไฟฟ้าและมีเบรกเกอร์ตัดไฟอัตโนมัติเมื่อกระแสไฟฟ้าเกิน ยิ่งไปกว่านั้นยังมีม่านนิรภัยที่ช่วยป้องกันฝุ่นผงและนิ้วมือสัมผัสป้องกันไฟฟ้าดูดได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมีเต้ารับมากถึง 5 ช่อง เหมาะกับการใช้งานอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีกำลังไฟสูงภายในบ้าน ออฟฟิศ และอาคารต่างๆ ค่ะ ปลั๊กพ่วงจากแบรนด์ Data รุ่นนี้เป็นแบบโฉมใหม่ล่าสุดที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน มอก.และ IEC ทั้งชิ้นรวมไปถึงสายไฟและเต้าเสียบมั่นใจได้ว่าใช้งานได้อย่างปลอดภัย และที่สำคัญคือตัวรางปลั๊กพ่วงยังทำจากวัสดุที่ไม่ติดไฟ พร้อมทั้งยังมีระบบป้องกันไฟกระชาก และป้องกันการใช้กระแสไฟฟ้าเกินอีกด้วย ตัวเต้ารับรองรับขาปลั๊กทั้ง2และ3ขาทั้งแบบตรงและแบบกลมมาพร้อมกับม่านชัตเตอร์ป้องกันฝุ่นและสวิตช์ควบคุมแยกทุกช่อง เหมาะกับการใช้งานภายในบ้านออฟฟิศและสถานที่นอกอาคารต่างๆค่ะ สำหรับปลั๊กพ่วง Anitech รุ่นนี้ครบถ้วนทั้งเต้าเสียบที่รองรับขาปลั๊ก2และ3ขาแบบที่ใช้ในประเทศไทยมากถึง4ช่องมาพร้อมช่องเสียบ USB อีก2ช่องที่ช่วยให้การใช้สายเคเบิล USB ง่ายมากขึ้นทั้งยังควบคุมการทำงานได้ด้วยสวิตช์เปิดปิดโครงสร้างภายนอกทำจากวัสดุกันไฟแข็งแรงทนทานน้ำหนักเบาและมีระบบป้องกันไฟเกินใช้งานได้อย่างปลอดภัยตามมาตรฐานมอก.ที่สำคัญคือปลั๊กพ่วงรุ่นนี้มีระยะห่างระหว่างเต้ารับที่กว้างเป็นพิเศษ เหมาะกับผู้ที่มีปลั๊กไฟหรืออะแดปเตอร์ขนาดใหญ่ค่ะ จุดเด่นของปลั๊กพ่วงจากแบรนด์ TOSHINO รุ่นนี้คือป้องกันกระแสไฟหรือแรงดันเกินอัตโนมัติ เพิ่มความปลอดภัยได้เมื่อเกิดเหตุไฟตก ไฟกระชากหรือแรงดันไฟเข้ามาในปริมาณมากมีจำนวนเต้ารับมากสุดถึง 6 ช่องรองรับได้ทั้งขาปลั๊กแบบ 2 และ 3 ขาพร้อมสวิตช์ไฟควบคุมการเปิดปิดแยกตามแต่ละช่องเต้ารับชัดเจนทำให้ไม่สิ้นเปลืองพลังงานไฟฟ้า อีกทั้งยังมีช่องเสียบ USB ที่สามารถเสียบสายเคเบิล USB ใช้งานได้ทันทีโดยไม่ต้องผ่านอะแดปเตอร์ นอกจากนี้ความยาวสายไฟของปลั๊กพ่วงนี้ยังยาวถึง 3 เมตรค่ะ หากคุณกำลังมองหาปลั๊กพ่วงหรือรางปลั๊กไฟที่สามารถใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพและมีฟังก์ชันหลากหลาย เราขอแนะนำให้คุณรู้จักกับผลิตภัณฑ์ดังกล่าวจากแบรนด์ GONGNIU รุ่นนี้เลยค่ะ ด้วยจำนวนเต้ารับที่มีให้คุณได้ใช้งานสูงถึง 4 ช่อง ซึ่งแต่ละช่องนั้นยังมีสวิตช์สำหรับปิดเมื่อไม่ใช้งาน ส่งผลให้สามารถประหยัดพลังงานได้อีกด้วย นอกจากนี้ยังมีช่องเสียบ USB ให้คุณได้ใช้งานถึง 2 ช่องสำหรับชาร์จแบตเตอรี่สำรองโทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตหรืออุปกรณ์อื่นๆ โดยไม่จำเป็นต้องใช้อะแดปเตอร์เลยค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด